สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ต้นครามสตูดิโอนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราติดลิขสิทธิ์เพลงอันไหนนะครับ ตรงไหนนะครับ บางคนนะครับ เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์มือใหม่ยังไม่รู้นะครับ ว่าเออเราใส่เพลงได้ไหมนะครับ บางคนคือเอาง่ายๆคือ ถ้าใครที่ยังเปิดสร้างรายได้ยังยังไม่ได้เนี่ยนะครับ บางคนก็ลงตั้งใจลงเพลงลงไม่ใช่ตั้งใจลงคลิปลงคลิปลงคลิปไปเรื่อยๆ ลืมดูทีนี้ว่านะครับ เพลงตัวไหนที่มันติดลิขสิทธิ์ เพลงตัวไหนที่มันถูกต้องนะครับ อย่าลืมนะนะครับ เพลงลิขสิทธิ์นะครับ อย่างเช่นใน เฟซบุ๊กนะครับ ที่เราเอามาใช้กันอย่างนี้นะครับในจะเป็นในคลิปสั้นหรือคลิปยาวนะครับออย่างเช่นในคลิป Reels เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำนะ ถ้าใครที่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ผมแนะนำเลยนะครับ ทุกคนที่เขาแนะนำนั่นแหละ คือถ้ายังไม่เปิดสร้างรายได้ อย่าเพิ่งใส่เพลงแค่นั้นเองอ่าและทีนี้คลิปยาวล่ะนะครับ คลิปยาวในโฆษณาใน stream หรือ on demand นั่นแหละนะครับ เขาก็ยังถ้าผมแนะนำคือยังอย่าเพิ่งใส่เพลงแค่นั้นเอง ให้มันผ่านทั้งสองอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยมาตั้งกฎแล้วก็ต้องมาตั้งระเบียบกันใหม่ว่าเราจะใส่เพลงดีหรือไม่หรือใส่เพลงประเภทไหนแค่นั้นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะรู้ได้ไงนั่นแหละนะครับ เราจะรู้ได้ไง หมายถึงว่าคนที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะนี่ผมจะแนะนำแต่ถ้าใครที่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งใส่เพลงทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวเลยนะครับ ให้มันผ่านโฆษณาได้ก่อน ถึงจะค่อยใส่เพลงทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับ เอาล่ะ โอเคแต่คลิปยาวนั่นแหละ สังเกตไหม เขาบอกว่าเห็นไหม เขาบอกว่าเออเพลงในในสตูหรือว่าในคลังนะในคลังที่เขาว่ามันใส่ได้ถูกต้องไหมครับ นั่นแหละมันใส่ได้จริงก็ช่างก็ตาม แต่มันก็มีค่าจำกัดคือสัญญาของเขานะ่ะคลิปเพลงนี้อาจจะดนตรีนี้อาจจะใช้ได้หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหรือประมาณนี้นะครับ บางคนก็โหลดมาเป็นไว้เก็บไว้ใช้ในตลอดมันไม่ได้นะนะครับ อย่าลืมนะนะครับ ใช้ในบางคลิปเท่านั้นและบางประเภทหรือว่าบางเวลาจำกัดแค่นั้นเอง อย่าโหลดมาใช้ตลอดนะครับ ทั้งปีไม่ใช่นะนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าจะทำช่องแบบระยะยาวอยู่แบบนี้นะยาวนะ ผมแนะนำเลยอย่าเพิ่งใส่เพลงเลยนะครับ แนะนำดีกว่าง่ายกว่านะครับ อันนี้ในในใน stream นะนะครับ ในเพื่อนทั้งหมด ห้าพัน แล้วก็ หกหมื่น นาทีนี้นะครับ ถ้าใน Reels ล่ะนะครับ ใน Reels ก็เหมือนกัน ถ้ายังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งใส่เพลงใน Reels นะนะครับ อย่าเพิ่งใส่เพลงเลย เอาง่ายทั้งสองอย่างเนี่ยมันมาคู่กันแล้วนะ ตอนนี้คือคุณต้องผ่านโฆษณาใน stream ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเปิดสร้างรายได้ใน Reels นะนะครับ เอาง่ายคือสองอย่างนี้ทำคู่กันเลย ปกติก็เปิดสร้างรายได้ใน Reels ก่อน ยังไงก็ได้ แต่ทุกวันนี้คือเขาให้คือมันมาคู่กันเลย คุณต้องผ่าน stream ก่อน แล้วค่อยมา Reels ประมาณนี้ ผมแนะนำเลยการใช้เพลง หรือการนำเพลงเนี่ยนะครับ เอาเพลงมาใส่เนี่ยนะครับ ทั้งสองอย่างเนี่ยอย่าเพิ่งใส่เพลงเด็ดขาด ถึงจะคุณจะมีอยู่ในคลังเพลงก็ช่างนะ สัญญาปุ๊บมันก็มีแค่หนึ่งหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน หรือประมาณเนี้ยตัดยอดตัดวิกอะไรมันก็จบไปแค่นั้นเองอ่าไม่ใช่ว่าโหลดมาเป็นปีแล้วใช้เป็นปีนี่ไม่ได้นะนะครับ นี่แหละคือกฎ เดี๋ยวข้อมูลลึกๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปอ่านอะไรได้เลยนะครับ ลองดูนะนะครับ ทั้งสองโอเคนะสมมุติว่าคนที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยนะครับอ่าเราจะเช็คได้ไงว่านะครับ เพลงที่ติดลิขสิทธิ์ หรือเพลงที่มันไม่สามารถสร้างรายได้ หรือเราลงคลิปแล้วเหรียญได้น้อย หรือเหรียญทำไมมันไม่ได้เยอะประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปเช็คได้นะครับ มันจะมีเข้าไปดูที่ตั้งค่าน่ะ มันจะมีกล่องช่วยเหลือสนับสนุนน่ะ แล้วก็กล่องกล่องช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ดูแล้วก็เข้าไปนะครับ พอเข้าไปเสร็จมันจะมีอยู่ว่าเราเกิดปัญหาติดปัญหาตรงไหนนะครับ มันจะมีมาให้แก้นะครับ ดังรูปมันจะมีมาให้แก้เลยว่าเราทำผิดตัวนี้ เราปัญหาตัวนี้มันเกิดจากโอเคเพลงตัวนี้ใช่ไหมดนตรีตัวนี้ใช่ไหมให้เราเข้าไปแก้ตรงจุด แก้ตรงจุดให้ถูกนะครับ ดังภาพดัง วี โอ เลยนะครับ ให้เพื่อนทำตามตัวนี้นะครับอ้าวสมมติว่าผมทำผิดอ่าสี่สิบคลิปหรือร้อยไปร้อยคลิปหรือสองร้อยเนี่ยประมาณเนี้ยเราเราลบทั้งหมดได้ไหมผมแนะนำอย่าไปลบทั้งหมดนะให้ลบวันละห้าวันละสี่ก็พอละไม่เกินเนี้ยอย่าไปลบหมดทำไมนะครับทำไมไม่ให้ลบหมดเพราะว่าถ้าเราลบทั้งหมดคลิปเนี่ยข้อมูลบางอย่างหรือของ Facebook เขาก็จะประมวลผลหรือตรวจสอบว่าเราเนี่ยนะครับไปทำผิดอะไรประมาณนี้แหละเราอย่าไปพืชไปลบหมดนะนะครับมันอาจเกิดผิดพลาดอะไรคือเราไม่รู้ไงนะผมแนะนำคือค่อยๆลบวันละ สองสาม คลิปก็ได้นะอย่าไปลบหมดนะครับถ้ามีหนึ่งคลิปก็ลบหนึ่งคลิปก็จบถ้ามีสองก็ลบสองแค่นั้นเองแต่ผมเชื่อว่ามันไม่มีใครที่ไปทำผิดเยอะขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ถ้ามีเยอะก็อย่าไปลบเยอะสังเกตวิธีแก้ก็คือหนึ่งนะก็ผมก็บอกแล้วว่าเพลงที่แนะนำหรือว่าเพลงที่เราอยากใส่เองหรือว่าเพลงเขาแนะนำหรือว่าเพลงที่ในคลังเนี่ยก็อย่าเพิ่งใส่แค่นั้นเองหรือว่าใครที่ใส่แล้วก็เอ่อก็ไม่เป็นไรแค่นั้นเองแต่ผมแนะนำคือการทำคลิปที่อยากจะอยู่ยาวเนี่ยผมแนะนำเลยไม่ต้องใส่ดีกว่านะครับเพราะว่าบางสัญญาหรือบางเพลงหรือบางดนตรีเนี่ยนะครับเขาก็มีสัญญาของมันนะครับโอเคนะครับเอ่อมันค่อยๆตรวจตรวจเช็คตลอดนะว่าเราเพลงที่เราลงเนี่ยนะครับเพลงที่เราลงหรือดนตรีที่เราลงเนี่ยมัน มันจะผิดไหม นะครับ ตื่นเช้ามาเราเช็คก็ได้นะครับ เข้าไปที่ตรงข้อความสนับสนุนดังรูปนะว่าเราผิดนู่นนี่แต่แนะนำคืออย่าผิดบ่อย นะครับ ให้มันขาวใสสะอาดนี่แหละ ถ้าจะเปิดรายได้เป็นระยะยาวตลอดไปแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราโอเคแล้วเราทำผิดบ่อยๆเนี่ย มันมันมีผลไหมมันมีผลกับเราเยอะนะครับ เพราะว่าเราเปิดสร้างรายได้ไง นะครับ เพราะเราต้องหมั่นตรวจเช็คตลอด เพราะว่าเราเปิดสร้างรายได้ทำผิดบ่อยก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวเครื่องมือโดนยึด ยึดไปอีกยากอีกนะครับ เริ่มใหม่อีก เครื่องมือก่อนจะโดนยึดเขาก็จะแจ้งแจ้งเตือนมาให้เราแบบนี้แหละ หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ ถ้าสี่ ไม่ได้แล้วแสดงว่าเราทำผิดกฎบ่อย นะครับ แค่นั้นเอง เราตื่นมาเราทุกอย่างเราทำคลิปนะเพื่อนๆ เราทำคลิปเราทำคอนเทนต์นะนะครับ เราหมั่นตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าอยากจะทำระยะยาวผมแนะนำคือคือขาวใสสะอาดดีกว่า มันปลอดภัยสำหรับเรา สังเกตไหมคลิปบางคลิปเนี่ยคือ อ่า อะไรอ่ะ คือกะว่าจะดังแค่คลิปเดียว คือใช้ความรุนแรงหรือตีกันประมาณนี้ สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้นาน เพราะว่าอะไรครับ เจอคนไปคอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ โดนด่า โดนนี่นั่นปุ๊บ มันผิดต่อกฎของ Facebook การสร้างรายได้เนี่ย เอ ไอ ตรวจเจอเนี่ย อ่า เราก็โดนได้ โดนอะไรครับ โดนปิดกั้นตัววิดีโอนี่เลย ดี พี ดี ถูก เหรียญ ถูกยึดเหรียญอีกนะครับ โดนยึดการสร้างรายได้อีก นี่แหละมัน มันหลายๆอย่าง ฉะนั้นแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะ สรุปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเช็คดูนะครับ อ่า หมั่นตรวจดูนะครับ วิดีโอเราทำเนี่ย เรารู้ เราจะรู้เองนะครับว่ามันผิดหรือถูกนะครับ เราคันทำคอนเทนต์แบบไหน มันผิดหรือถูกนะครับ ผมแนะนำนั่นแหละ คืออย่าเพิ่งใส่เพลง อย่า ถ้าใส่แล้วก็ไม่อยากใส่อ่ะ เออ เราตั้งใจทำคลิปที่ มีคุณภาพที่สร้างสรรค์ คือคลิปเนี่ยมันจะอยู่กับเราได้นาน นะ นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้ นะครับ คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ดูนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ